สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง แฟนช่องของทวีคนเดิมสู่ขู่ทุนครับ เอาพ่อกับทวีคนเดิมงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 พี่น้อง นะครับ ในเลขของคุณพ่อทองสุข หรือว่าตาทองสุขคนฝันแม่น หรือว่าฝันว่าผีหน้ามาบอกแหละพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมา เพิ่นให้ที่792พี่น้อง ให้ที่792นะครับหลุดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับงวดที่ผ่านมาก่อนๆพุ่นเข่ามาพี่น้องนะครับ 3-4 งวดซ้อน นะครับ เข่า2เม็ดนะครับบ่เข่า3ตัวแต่ว่าเข่า2เม็ดมาตลอด มาหลุดงวดที่ผ่านมาพี่น้อง งวดนี้นะครับ ตาทองสุขหรือว่าพ่อทองสุขคนฝันแม่น หรือว่าผีผู้ มาบอกคนนอนอยู่ผู้พี่น้องนะครับส่งมาให้โทรมาบอกเป็นที่เรียบร้อย นะครับทางช่องก็ได้โทรการลงทางอยู่สารคามให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน นะครับพี่น้อง พี่น้องเนาะหลักฐานเก่าแอดบ่ได้เอามาให้พี่น้องเบิ่งเด้ออยู่ทางอำเภอชุมแพพอตอนนี้เดินทางมา ที่สารคามพี่น้องนะครับสำหรับแนวทางงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมพี่น้อง 2566 พี่น้องนี่คือ แนวทางของ พ่อทองสุขนะครับผีผู้มาบอกเด้อพี่น้องเด้อเลขผีผู้ นะครับ3ตัวตรงๆที่แตกบ่แตกที่ปังมาปังพี่น้อง รอเบิ่งรอชมน้ำกันในคลิปนี้ นะครับพี่น้องเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดไลค์ฝากพี่น้องกดแชร์ให้น้ำนี่เด้อพี่น้อง ผู้ละหนึ่งไลค์ผู้ละหนึ่งแชร์พี่น้องเพื่อเปิด การมองเห็นเพื่อให้เป็นกำลังแรงใจกับทางช่องน้อยๆช่องนี้ นะครับเอาพี่น้องก็จะได้ยินเสียงดังโป้งเป้งโป้งเป้ง นะครับเสียงดังโป้งเป้งโป้งเป้งก็คือเสียงกระโพกเสียงประทัดพี่น้อง นะครับเด็กน้อยจูดนะครับอยู่ภายในวัดนะครับธรรมดานะพี่น้องเนาะ ท้ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน นะครับภายในวัดของหลวงปู่เด้อนะครับ ให้มันครบเวลาพี่น้องเวลาก็ขันต่ำแอดก็เฮ็ดคลิปแค่ประมาณ8 นาทีดอกพี่น้องเอาบ่หลายพี่น้องนะครับบ่หลาย8 นาทีถึง9 นาที นะครับพอได้ลงคลิปได้ถ้าบ่ฮอดเวลานั่นก็ลงบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับฝากพี่ฝากน้องสู่กูทวนให้เขาอกเข้าใจกับทางช่อง นะครับบางท่าน บางคน นะครับผู้ที่เข้ามาใหม่ บ่รู้กฎทาง YouTube เพิ่น ก็สิว่าแอดเว้าหลายเว้าโดนบ่แม่นนะครับแอดทางเป็นคนบ่มีแห้งพี่น้องเป็นคนเว้าหน่อยๆอยู่ดอกแต่ว่าจำเป็นต้องเว้าเพราะว่าเฮาทำงาน เฮาก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่งานเฮาให้มันแล้วนะครับ8 นาที9 นาที นะครับถึง10 นาทีนี่แหละพี่น้อง10 ถึง 8 8 ถึง 10อยู่นี่แหละพี่น้องบ่เกินนั่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนอกจากอาจารย์ใดที่เพิ่นสิดังๆเด่นๆสิลงอยู่ประมาณ15อยู่พี่น้อง นะครับ พี่น้องเว้าหลายกระยายห้างพี่น้องนะครับพี่น้องก็จะรอเบิ่งตัวเลขแนวทางพี่น้องมักคอยไปจัดไปจองเด้อ นะครับพี่น้องบ่มักพี่น้องก็บ่ต้องเบิ่งนะครับพี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องบ่มักบ่ถูกอกถูกตาบ่ถูกอกถูกใจพี่น้องก็เลี่ยนผ่าน นะครับบ่ต้องมาคอมเมนต์ว่ากันพี่น้องทางช่องเป็นสื่อกลาง เป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นผมก็บ่รับรู้คือกันว่าแนวทาง นะครับแต่ละสำนักแต่ว่าอาจารย์แต่ว่าคุณพ่อแต่ว่าคุณแม่นั่นเพิ่นฝันตัวใดได้ตัวใดผมก็ลงตามที่เพิ่น บอกมาส่งมาให้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับแนวทาง ของ ตาทองสุขงวดนี้พี่น้องนะครับตาทองสุขงวดนี้ ผีภูมาบอกพี่น้องผีภูว่าบอก16 ตุลาคม 2566พี่น้องนะครับฝันเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อฝันเป็นที่เรียบร้อย นะครับขอบบุญขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีทางจังหวัดมหาสารคาม สู่ขู่สู่คนทุกท่านนะครับที่ท่านให้ความหักความเมตตาความแพงกับทางช่องนี้โดยดีมาตลอดขอบพระคุณ FC ทางสารคามสู่ขู่สู่คนเด้อนะครับ เอาแนวทางงวดนี้นะครับเปิ้นให้มา3ตัวตรงๆคือ649 649เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเม็ดเดียวหางเดียวแข่นแข่นพี่น้อง649 649พี่น้องนะครับ64 69 49พี่น้องนะครับตัดเลนให้เพื่อนนำนะครับนี่ก็คือแนวทางของตาทองสุขคนฝันแม่นตาทองสุขผีภูมาบอกพี่น้องงวดนี้บอกที่3ตัวคือเก่า พอที่ผ่านมาเพิ่นบอกที่792 792พี่น้องหลุดนะครับสำหรับงวดก่อนๆนั่นเข้า เต็มเต็มพี่น้องเข้าตรงๆเด้อ นะครับเนาะ เอาเว้าให้ไม่เกี่ยเวลาครบ8 นาทีพี่น้องนะครับลูกหลานก็เล่นอยู่ในวัด นะครับธรรมดาพี่น้องก็จะได้ยินเสียงเด็กน้อยเสียงลูกเสียงหลานนะครับเพิ่นเว้าแน่นะครับเข้ากับทางช่องแน่เข้าแทรกซ้อนพี่น้องก็ได้ยินนำกันขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง นะครับบางท่านก็สิเสียงรบกวนแน่เนาะครับเนาะ เอาพี่น้องนะครับคนเฮาถ้าบ่คิดอย่างไรก็บ่ได้ว่ากันพี่น้องนะครับขอคนมีความคิดมากมีอคติต่อผู้อื่นนะครับจิตใจบ่กว้างจิตใจบ่ขวางนะครับอยากว่าต่อผู้อื่นนั่นนะครับเบปากพี่น้อง เห็นผู้อื่นมาบ่ถูกอกถูกตาบ่ถูกอกถูกใจเบปากแล้วพี่น้องบางคนนั่นคือคนจิตใจบ่ดีจิตใจบ่งามพี่น้องใจบ่สาวใจบ่ขาวนะครับใจบ่ใสสะอาดพี่น้องนะครับ คนบาปพี่น้องนะคือคนบาปเด้อพี่น้องเด้อ นะครับคือคนบาปนะครับถ้าคนใจดีใจงามนะครับแม่นเพิ่นที่เว้าจังได้เพิ่นก็บ่หัวซ่าพี่น้องแล้วแต่เพิ่นนะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นะครับคิดไผคิดมั่นนะครับนั่นคือคนดีคิดดีใจสะอาดพี่น้องบางคนอยากว่าดีบ่ดีอยากว่าใดบ่พี่น้องเข้ามาแล้วบีปากบีข้างแล้วคอมเมนต์มาด่ากันพี่น้องนะครับมีได้พี่น้องมีมนุษย์มนาหูกินเนี่ยมันมีพี่น้องนะครับคนนอกคน หัวม่นเมืองกึ่งพี่น้องดังกระดังปึ้งปึ้งมันเบ้าพื้นแต่กันพี่น้องมนุษย์หัวกินหูกินพี่น้องเนาะ เอาเบ้าหลายกับ ทั้งเบ้าทั้งหัวละเอ็ดก็ได้พี่น้องนะครับมนุษย์หูกินมันมีอยู่พี่น้องนะครับมนุษย์มนาหูกินนะครับมันมีในเมืองไทยอยู่พี่น้อง เอางวดประจำวันที่16ตุลาคม2566เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอาพ่อทองสุขหรือว่าตาทองสุขนะครับผีหน้ามาบอกนะครับคนปั่นแม่นเม็ดเดียวแข็งๆคือเก่าละพี่น้อง นะครับ1 ถึง 4งวดนั่นเข่าเต็มเต็มพี่น้องนะครับแต่เข่าแค่2โตนะครับบ่เข่า3ตัวพี่น้องนะครับงวดล่าสุดที่ผ่านมาให้4ให้792พี่น้อง792 729นี่แหละพี่น้องถ้าจำบ่ผิดเนาะเพราะหลักฐานเก่าแอดบ่ได้เอามานำพี่น้องนะครับ แอดเดินทางมาทางสารคามเอาเอกสารเก่าไว้ที่อำเภอชุมแพพี่น้อง นะครับไปทางบ้านทางชุมแพพี่น้องเนาะเอานี่คือเลขเพิ่นโทรมาบอกนะครับ649 649เม็ดเดียวแข็งๆได้พี่น้องเด้อ นะครับเม็ดเดียวแข็งๆตามเลขก็คือ6446 9669 4994พี่น้องนะครับมาก็เข้าไปจัดไปซื้อ จับจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันพี่น้องนะครับขอบบุญขอบคุณ พี่น้อง FC แฟนช่องของทวีคนเดิมสู้ขู่ทุกคนพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมและรับฟังตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ FC ของทวีคนเดิมตลอดไปพี่น้องคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองเงินทองไหลมาที่มาคือจังใส่น้ำบ่ขาดสายพี่น้องกระเป๋าตุงๆพี่น้อง กินยาบกจกก็ยาได้ลงเลยพี่น้องเด้อนะครับถ่ายคลิปแล้วที่ขอยุติคลิป ของพ่อตาทองสุขคนฝันแม่นหรือว่าตาทองสุขคนนอนนาผีภูมาบอกพี่น้องงวดประจำที่16ตุลาคมครับมักคอยไปซื้อไปจองกันฝากพี่ฝากน้องสู่ขู่สู่คนนะครับซอยเป็นกำลังแรงใจมักแล้วเบิ่งแล้วชมแล้วฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำนี่เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ